สวัสดีครับมาแล้วครับรายการ Doctor Car ครับเป็นรายการที่ออกมาช่วยสังคมอีกทางหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ท่านจะได้ประหยัดตังค์ได้แน่นอนถ้าชมรายการ Doctor Car ครับเป็นรายการที่ออกมาซ่อมรถให้เห็นเห็นเลยครับท่านจะได้ดูและก็ได้ข้อมูลจากประสบการณ์ของช่างคนนี้ครับที่เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับมาช่วยเหลือท่านในเรื่องของรถยนต์ครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไฟครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับวันนี้พี่หมอมานอกพื้นที่มาแถวสวนมะลินี่แหละครับอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพนี่เองครับมาพบกับท่านนายกสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรครับนะครับก็เป็น ร้านสหสินไทยยนต์นั่นแหละครับที่เป็นอะไหล่ในแบรนด์ของ SST Auto Parts นั่นแหละครับนี่แหละครับตัวแทนจำหน่ายก็คือสหสินไทยยนต์เลยครับตอนนี้ร้านอะไหล่ของเสี่ยโอครับร้านสหสินไทยยนต์ครับมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับนี่แหละครับขยายร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมและก็อะไหล่เยอะกว่าเดิมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับท่านจะได้เห็นอะไหล่ที่มากกว่า ห้าพัน ชิ้น ห้าพัน รายการเดี๋ยวไปดูครับข้างในนั้นว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้ขอพักเบรกสักครู่ครับ เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ซอหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ดูแล้วแปลกที่สุดในร้านเลยครับแต่งชุดไม่เหมือนใครเลยครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับซอหรือเปล่าครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับซอครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่แหละครับ ซอเสียโอครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านใหญ่มากๆร้านใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ อันนี้เป็นรูปโฉมใหม่ของสหสินไทยค่ะ
ครับ
ใช้ไรกว่าเดิม
คราวที่แล้วมานี่ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
ใช่ ทีนี้เราก็ขยายใหญ่ขึ้น
โอ้โห ครับ ขยายใหญ่นี่แหละครับสองท่านร่วมกันระหว่างเสี่ยโอกับซอหงนะครับนะฮะที่ร่วมกันแล้วก็ขยายออกมาใหญ่กว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องของร้านใหญ่กว่าเดิมอะไรก็ต้องเยอะกว่าเดิมนี่ครับซอ
แน่นอนค่ะ
ใช่ไหมครับซอหงครับ
ใช่ เพื่อเราจะได้บริการลูกค้าได้มากขึ้นด้วย
ครับอยากเห็นอะไรมากๆเลยครับซอหงครับ
ได
ว่าอะไรนั้นเยอะกว่าเดิมจริงไหม
้
ต้องให้ซอหง
ตามไปดูเลยค่ะ
ต้องให้ซอหงพาไปดูแล้วครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
ไปครับ
จะพาไปพบกับอ่ะเสี่ยโอค่ะ
ครับ
ผู้บริหารคนปัจจุบันนะคะ
เสียโอ
ใช่
เจ้าของสหสินไทยยนต์แล้วครับในแบรนด์ของ SST Auto Parts
ใช่เลยค่ะ
ที่สองท่านนี้ร่วมกันบริหารจนร้านใหญ่ขนาดนี้ครับเชิญเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
เชิญครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องโชว์รูมนะคะ
ครับ โอ้นี่ที่ขยายออกมาใช่ไหมครับซอ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ จะเป็นโซนที่ขยายเพิ่มออกมา
โอ้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
โอ้โห
ต้องบอกว่า เยอะมากๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องของ part อะไหล่ที่หายากมากๆถูกไหมครับกับเรื่องของอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ใช่เลยค่ะ
นี่มีเพิ่มขึ้นมาที่เป็นพวกกรประตูฝาท้ายโอ้โหกรฝาท้ายโอ้กันเลยประตูเยอะแยะไปหมดเลยครับสอ
ใช่เลยค่ะ
โอ้และสวยกว่าเดิมครับ ทั้งห้องกระจกที่ต้องบอกว่าติดไฟแบบอลังการแล้วก็อะไหล่เห็นอย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหซอในการปรับแต่งร้านสวยมากๆแต่ เรื่องอะไหล่สำคัญกว่านะครับอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะแค่ไหน
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับเสี่ยโอครับ
เอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยแถวนี้
โอ้ หล่อกว่าเดิมเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือเสี่ยโอท่านนายกสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรนี่แหละครับท่านนายกเจ้าของสหสินไทยยนต์ในแบรนด์ของ
สวัสดีครับสวัสดี
เอส ที Auto Parts ครับนี่แหละฮะเสี่ยโอกับซ้อหงครับขอบคุณมากๆครับซ้อครับที่เดินเข้ามากี้สะดุดตาอยู่แป๊บหนึ่งครับ
ครับผมครับ
โอ้โหนี่ generation
อ๋อครับผม
เสี่ยโอได้เอามาที่
เป็นเหมือนเรื่องราวเป็น history นะครับที่ผ่านมาว่าอ๋อกำเนิดของศาสตร์ศิลป์ไทยยนต์เกิดมาได้ยังไง
ครับ ครับ
ลูกค้าต่างชาติก็ดีหรือว่าคนที่รู้จักเข้ามาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อศาสตร์ศิลป์ไทยยนต์เนี่ยต้นกำเนิดมากี่กี่
ครับ
generation แล้วแล้วก็ตอนนี้เป็น
ครับ
generation ที่เท่าไหร่ ก็รูปแรกก็จะเป็นเป็นคุณพ่อนะครับเป็นเป็นคุณพ่อเขาก็เป็นทหารช่างนะเขาก็เรียนรู้จากเรื่องของ
ครับ อ๋อครับ
การเป็นทหารช่างมีการฝึกนะฮะเรื่องของการ maintenance รถต่างๆ เรื่องของการ
นี่ไง
repairing รถต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ได้ความรู้จากตรงเนี้ยมาเปิดธุรกิจ
ครับ
พอหมดจากทหารปุ๊บเนี่ยเขาก็
ครับ
มาเปิดร้านชื่อร้านทวีปอะไหล่ยนต์ตอนประมาณปี
ครับ
สองห้าหนึ่งสอง
นี่ท่านขึ้นขึ้นแม่แรงซ่อมรถนะนะ
ใช่ใช่ขึ้นไปลำซ่อมรถจริงๆก็จะสมัยก่อนก็จะซ่อมแบบรถอะไรนะรถแท้งรถอะไรรถฮัมวี่อะไรของเขาอะนะก็เปิดร้านแล้วเขาก็เริ่มขยายขยายขึ้นมานะฮะก็จนมาถึงประมาณปีสองห้าสองหนึ่งก็มาเปิดที่นี่แหละ
ครับ อ่า ครับ ครับ
สวนมะลิ สวนมะลิหนึ่ง
อ๋อสองห้าสองหนึ่ง
ประมาณปีสองห้าสองหนึ่งสี่สิบกว่าปีก่อน
ครับ โอ้ผมยังเรียนไม่จบเลยครับ
นะฮะ ก็เปิดร้านเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าเป็นร้านเล็กเล็กกว่านี้นะฮะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆประมาณสองห้าสี่แปดก็เริ่มทำแบรนด์ SST Auto Parts ขึ้นมานะฮะแล้วก็
โอ้โหสองห้าสี่แปดแล้วครับ
สองห้าสี่แปดประมาณสองห้าสี่แปดแล้วยี่สิบกว่าปีก่อน
ครับ เป็น generation ของเสี่ยโอแล้ว
นะ เริ่มเป็นผมผมแล้วผมเรียนจบจากต่างประเทศมา
อ๋อครับ
ก็มารับช่วงต่อนะเราก็เห็นว่าในประเทศเนี่ยโอเคธุรกิจ
อ๋อครับ
โอเคไปได้นะ
รถยนต์เยอะมากๆในเมืองไทย
แล้วก็มามองว่าเออตลาดต่างประเทศเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีก็เริ่มเริ่มมาส่งออกต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับ อ๋อส่งออกต่างประเทศด้วย
ใช่เริ่มส่งออกต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ส่งออกต่างประเทศแล้วก็
โอ้โห ครับ
เราก็เริ่มขยายนะฮะ
ครับ
ขยายเนี่ยที่ให้ใหญ่โตขึ้นนะฮะเมื่อเมื่อปี สองห้าหกห้า ปีนี้เอง
อ๋อครับนี่แหละครับที่ห้องนี้แหละครับขยายปี
นะฮะ ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ครับ
นะครับอยากไปดูแล้วเนี่ย
โอเคครับเชิญแล้วครับผม
ไปครับไปครับท่านผู้ชมตามพี่หมอมาเลยครับ
ครับ
อยากเห็นมาก
เชิญชมเลยครับผมอันนี้ก็เป็นสินค้าที่กำลังรอแพ็คนะครับส่งให้ลูกค้า
ครับ
นะ
นี่จะส่งไปต่างประเทศเหรอครับ
มีทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศก็มีครับผสมกันนะครับ
โอ้โห ครับเยอะมากๆส่งต่างประเทศเยอะไหม
ครับ เยอะขอรับ
โอ้นี่แหละครับคือเรื่องของการส่งอะไรที่ไวและเร็วมากๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของความมาตรฐานนั้นต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานระดับส่งออกครับ
ครับ
โอ้โหนี่ที่แพ็คๆพวกนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็เตรียมรอโหลดครับผม
ท่านได้เห็นแล้วว่าไม่ได้จำหน่ายเฉพาะที่เมืองไทยที่พี่หมอบอกว่ามาตรฐานระดับโลกนะครับเป็นอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ต่างประเทศยังสั่งเลยครับ
ใช่ครับผมยังยอมรับในสินค้าของไทยด้วยนะเขายังชอบอยู่ครับผม
โอ้ ครับ ครับนี่แหละครับคือคนไทยไม่เคยอายใครในโลกสุดยอดเลยครับเสี่ยโอครับอยากไปดูอะไรที่ข้างบนแล้วครับ
ครับผม เชิญครับผมยินดีครับผม
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ โอ้โห โคตรเท่เลยครับ สุดยอดครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบพวกปีกนกนะฮะ
ฮะ โอ
มีปีกนกบนมีปีกนกล่างนะฮะ
้ ครับ เป็นนิสสันนาวาร่ากระบะ
ใช่นี่นิสสันวานาวาร่า
โอ้โห
นะ
อ๋อครับ
นี่วีโก้ขับสองครับผม
อืม
นี่วีโก้ขับสอง
โอ้ครับ
นะฮะอันนี้ก็มาทั้งเส้นเหมือนกัน
มาทั้งเซ็ตเลยทั้งปีกนกทั้งบูททั้งลูกหมากปีกนกล่าง
ก็มีทั้งบูธ มีบูธ อันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกอ่า
มา
ที่ปัดน้ำฝนนะ
ที่ปัดน้ำฝนครับ
อ่าก็เป็นขาขาคันชักปัดน้ำฝน
โอ
ก็เป็นขายาวๆแล้วก็มาทั้งชุดเลย
้ย มาทั้งชุดเลยครับ ลูกบงลูกหมาก
ก็มันเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เสียขาก็เราก็มีตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าบางคนก็มองว่าเอ้ยเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งชุดไปเลยมีตุ๊กตาด้วยมีขาด้วยแล้วก็มีบูชพลาสติกด้วยก็
นะครับ ครับ ครับ อืมครับ
จับใส่ยัดใส่
บูทพลาสติกใหม่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงดัง
เรียบร้อย ใช่ครับผมนี่ก็เป็นขาเหยียบแป้น
นะครับ
paddle เหยียบคันเร่งนะฮะ
ครับ และก็ใช้ไปนานๆห้าปีหกปีไอ้ตัวนี้ก็จะ
ก็จะขาดมั่งพังมั่งขึ้นสนิมบ้าง
ขาด ครับ ขาดบ้างไอ้นี่ก็โล้น
หรือว่าตรงนี้หักแตกบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับตัวหน้าสัมผัสกันลื่นโล้นนะฮะ
ครับผม
รองเท้าเรายางกับยางเสียดสีด้วยกัน
ใช่ก็ต้องระวังด้วย
จะโล้นโล้นแล้วเหยียบแพลดไปนี่อันตรายมาก
อันตรายมากนี่ก็จะเป็นกระป๋องพักน้ำครับ
ๆครับ
วีโก้
ตัวนี้จริงๆแล้วบอกตรงว่าสำคัญมากๆนะครับ
มันมีเทคนิคอะไรบางอย่างแล้วผมก็เพิ่งรู้เพื่อนผมว่าขายรถมือสอง
นี่ขายอะไรเสร็จแล้วมีเทคนิคให้
เขา เพื่อนเพื่อนผมก็บอกว่าบางทีรถมันไปปั่นไมล์มา
ครับ อ๋อ
สิ่งที่ดูได้ง่ายสุดคือกระป๋องพักน้ำ
โอ้จริง
ถ้ามันไม่เหลือง
ครับ
ถ้ามันไม่เหลืองเออแสดงว่ารถรถใหม่จริง
ไม่แท้
ไม่แท้ถ้ามันเหลืองโอ้วิ่งสองหมื่นโล
อ่า โอ้โหเรื่องของเทคนิคก็มีครับเสี่ยโอด้วยประสบการณ์ต้องบอกว่าห้าสิบกว่าปี
นะครับผม ใช่ นะฮะอันนี้ก็ตัวฝาแล้วก็มีขายเหมือนกันบางทีฝาฝารั่ว
<laughs> มี ครับมีแยก
ฝาหายสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มงานสลิงฝาท้ายครับ
ครับ โอ
สลิงฝาท้ายเวลาเราเปิดกระบะท้ายมาปุ๊บเราก็จะมี
้ ครับ ครับ
ตัวนี้เยอะไว้อยู่
ขาดกันประจำเลยครับ
ขาดประจำเพราะว่า
โอ้โหสนิมขึ้น
เพราะว่าใช่สนิมขึ้นด้วยแล้วก็เวลาพวกเอ่อ
ครับ
เราเปิดมาเนี่ยบางทีของมันหนักแล้วเราก็ตึ้งลงมาเลย
ใช่ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกงาน
ชุดนี้
มือเปิดประตูครับ
มือเปิดประตูโอ้โห
งานมือเปิดประตู
ก็ต้องดึงอีกทุกวันนั่นแหละถ้าจะใช้รถท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นมือเปิดประตู
พลาสติก
อันใน
ครับ
ครับผมประตูอันในพลาสติก
หักกันประจำนะครับ
อันนี้โคโรล่า
ครับฮะ
เออี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โคโรล่าโอ้โหที่เป็นแท็กซี่เก่าเนี่ยนะ
ครับผม โตโยต้าใช่ครับ อันนี้ก็เป็นมือเปิดประตูอันนอกเป็นของ
โอ้โห ครับ
ที ซิกซ์ Ford Ranger
อ๋อ Ford Ranger
Ford Ranger
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีทั้งสีดำแล้วก็ชุบโครเมียม
ผม ฮะ
นะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหน
อ๋อครับ ครับ
บางคนก็เป็นชุดดำมาก่อนอยากจะเป็นโครเมียมก็ได้นะฮะเราก็มีครบทุกโมเดลเลย
อืม อ๋อมีหมดเลย
ทั้งไม่มีรูกุญแจมีรูกุญแจทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็มีครบเลยครับ
เซโอ
ครับ
ขอพักสักครู่นะ
เอาได้ก็ได้
มีเยอะเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับท่านที่ใช้รถอยู่รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน
ครับ
แล้วท่านได้อะไรราคาถูกด้วยแล้วรถของท่านอะไรหาไม่ได้นี่เลยครับเซโอยืนอยู่นี่ครับสหสินไทยยนต์ครับในแบรนด์ของ เอส เอส ที Auto Parts เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเยอะเลยครับว่าอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่พี่หมอคุยเอาไว้ว่ามากกว่า ห้าพัน รายการนั้น มีเยอะแค่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพบกันในเบรกหน้าครับ โอ้
นี่ครับผมคือ
ว้าว โอ้
นี่คือของที่เราขายอยู่นะครับผมเป็น category แบบประมาณนี้แต่จริงๆจะมีอีกเยอะพวกช่วงล่างกลุ่มช่วงล่างก็ยังไม่ได้เอามาโชว์แต่อันนี้เอาเป็นของเล็กๆจิ๋วๆเป็นน้ำจิ้มก่อน
ครับ โอ้ ครับ โอ้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ ครับ
แหวน <laughs> โอ้โห
สกรูสกรูกันโคลงครับอันนี้สกรูกันโคลง
เนี่ย เออเป็นบูธกันโคงกันโคงมีหมดเลยครับชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ครับ ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเชิญเชิญพี่หมอนั่งนั่งก่อนครับผมครับครับครับ
เยอะมากจริง โอ้ขอบคุณครับเสี่ยโอครับ โหนี่นะครับ
ครับผม ยินดีครับ
นี่นะครับคือสหสินไทยยนต์ครับอยู่สวนมะลิซอยหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ มีหลากหลายมากมายกว่า สี่พัน รายการนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่รถกระบะเก่าจนถึงรถกระบะใหม่ รถบรรทุกเก่ารถบรรทุกใหม่นะครับผม
โอ้โห
ก็จะมี
ครับ
มีครอบคลุมสินค้าพวก Assembly Part ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฮะ
ครับ
ซึ่งจริงๆในในไทยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครใครผลิตแล้วก็ค่อยไม่มีใครเก็บ นะเราเนี่ย
ครับเออ
ทำมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีเนี่ยเราก็จะมีเก็บตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่
โอ้โหนี่เป็นคลังอะไหล่รถรุ่นเก่ายันรถรุ่นปัจจุบันนี้เลยนี่ใช่ไหมครับนี่
ถูกต้องครับผม เราเก็บหมดเลย
อ๋อที่ดูเนี่ยครับ
อย่างนี้ก็รีโว
โอ้โห
นะฮะมือเปิดกระบะท้าย
นี่นะครับ
Revo อันอันนี้ก็เป็น
โอ้โหรีโว
D-Max นี่ก็เป็น D-Max
ครับ
นะเป็นเป็นเป็น
อันนี้ยูซูดีแม็ก
All New D-Max นะฮะ
ตัว All New นะครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นของ Navara
โอ้
อันนี้ใหญ่เลยมาทั้งแผง
นี่แหละครับกระบะบึกบึน
นา Navara เลย
โห
ดูเกรดพลาสติกนะอ้าวดี
ครับ โหต้องบอกว่า
เกรดดี ทนทาน
ละเอียดมากๆครับ
ครับ
นะครับแล้วก็หนาด้วย
หนาด้วย
โห
นะฮะ ทั้งแผ่นเลย เอ็น พีสามร้อยนะ Navara
ฮะ อ๋อนาวาร่า
ก็มีหลายแบบก็มีทั้งแบบมีรูกุญแจด้วยมีกล้องด้วยอะไรอย่างงี้ก็บอกได้เลยบอกกับเซลล์เราได้เลยว่าอยากจะได้แบบมีกล้องมีรูกุญแจนะบางบางคน
ครับ อ๋อครับ
มีหลายแบบ
ครับโอ้ครับนี่แหละครับ
ครับ ก็ในแบรนด์เอ เอส ที Handle นะฮะตัวนี้
อ่า เอาแล้วอยู่ไม่สุขแล้วพี่หมอนี่ต้องบอกว่านี่แหละครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดล็อกกรกระบะท้ายครับผมกระบะท้าย
ชุดล็อกกรกระบะท้าย
มันก็จะเกี่ยวมันก็จะเกี่ยวพันกับไอ้พวกนี้
ครับ อ่าแตกแตกกันประจำ
ก็จะเกี่ยวมันก็จะมีมันก็จะมีลวดนะฮะ
ครับ
จะมีลวดไปล็อกกับพวกนี้ชุดพวกนี้อีกทีก็จะใช้จะใช้พร้อมกับชุดนี้ครับ
อ่า ครับ
พี่หมอนั่นแหละครับผมเป็น
นี่เลยครับ ชุดพวกนี้เลย
ล็อกกระบะท้ายอ่าอันนี้ก็มาพวกงอน
นะครับ โอ้โห
ก้อนประตูอันนี้ก็เป็นวีโก้วีโก้นะฮะ
นี่มา มาทั้ง มาทั้งก้อนเลย
มาทั้งก้อนเลยอันนี้ก็จะเสียบ่อยอันนี้ก็เป็นมือเปิดประตูสำหรับพวกรถเชิงพาณิชย์นะก็จะเป็นกระบะท้ายข้างหลังแต่นี้เรายังไม่ได้ทำสี
ฮะ อ๋อครับ พวกกระบะ ครับ
นะบางคนก็ อยากจะทำสีขาวสีดำหรือสีตัวเดียวกับตัวรถ
อ่าฮะ
ก็ไปทำสีได้เราจะทำสีพื้นไว้ให้
ครับเรามาคือเป็นสีพื้นออกไปให้เลยโหนี่
ใช่ครับผม ฝาถังปิดถังน้ำมันครับผมมีกุญแจ นะฮะ
มี มีกุญแจให้ด้วยช่างช่างกุญแจไม่ได้กินแล้ว
มีกุญแจด้วยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าบางทีรถเป็นรถเชิงพาณิชย์เนี่ย
<laughs> ครับ
ฝาถังน้ำมันมันเปื่อยอยู่นอกนอกรถเดี๋ยวนี้น้ำมันมันแพงเขาก็กลัว
อ่าฮะ ครับ ครับ
เขาก็ซื้อไปผมก็มีนะฮะเป็นแบบใช้ทั่วไปแล้วก็มีกุญแจด้วย
มีกุญแจล็อกอีกต่างหาก
ล็อกอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โหกันขโมยน้ำมัน
นะฮะ กันขโมยน้ำมัน เชิญเชิญเชิญพี่หมอชมชมชมเลยครับ
สะดุดตาเลยครับตัวนี้โคตรกันบ่อยมากครับสลักคาลิเปอร์เบรก
นี่สลัก สลักดิส ใช่ครับสลักดิสเบรกครับ
<laughs> นะครับสลักดิสเบรกนั่นแหละครับตัวโคตรมากๆนี่แหละครับที่พี่หมอบอกว่าตัวนี้แหละที่ทำให้เบรกกินไม่เท่ากันเพราะเบรกกินไม่เท่ากัน
ใช่ครับ อืมครับผม
นี่แหละครับโอ้โหสหสินไทยยนต์ก็มีครับแล้วมีตัวกักลมเบรกด้วย
ตัวกักลมครับผม
โอ้โห ดูดิครับ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็จะมีงานทั้งพลาสติกแล้วก็เป็นเหล็กแล้วแต่ลูกค้าชอบอันนี้พอดีเอาพลาสติกมาให้ดูครับ
ครับ ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับมีหลายเกรดด้วยครับ
นี่แหละครับคือแค่น้ำจิ้มคร่าวๆครับ ที่พี่หมอบอกว่าเรื่องของอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่านะครับ
จนถึงรถปัจจุบัน
ยนต์ปัจจุบันนี้ มีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ชิ้น
ธุรกิจนี้เราก็ยืนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ยืนหยัดแล้วก็ เป็นที่รู้จัก
ครับ
มากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเลย
โอ้โหนี่ส่งต่างประเทศด้วยนะครับ นี่คืออะไหล่ที่มาตรฐานไม่งั้นส่งไปต่างประเทศไม่ได้หรอก
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับกับตรงนี้นะฮะพี่หมอถึงกล้าการันตีครับว่าในแบรนด์ของ
ใช่
เอส ที Auto Parts นั้นเป็นอะไหล่ที่มาตรฐานระดับโลกจริงๆครับร้านอะไหล่ทั่วประเทศ
ครับ
อยากที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเสี่ยโอโดยตรงเลยนะครับหรือว่าแฟนรายการ Doctor Car
ครับ
หรือคนที่ใช้รถทั่วประเทศอยากจะติดต่อเสี่ยโอ
ได้เลยครับ
หรือสหสินไทยยนต์ในแบรนด์ของ เอส ที Auto Parts ติดต่อในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้ครับผมเราก็มีออฟฟิศนะครับมีหน้าร้านนะครับแล้วก็มีศูนย์กระจายสินค้าอยู่ที่วรจักรนะครับอยู่ที่สวนมะลิซอยหนึ่งนะฮะเข้ามาจากหน้าปากซอยอยู่ขวามือนะครับไม่ไกลจากหน้าปากซอยหรือว่าจะเข้ามาดูในเพจก็ได้นะครับศาสตร์สินไทยยนต์นะครับที่จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม
ครับ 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 อ่าครับ
หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับแบบอยากจะคุยเลยว่ามีสินค้าตัวไหนไหมก็เข้าไปที่เบอร์โทร ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า นะหรือ ศูนย์ สอง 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 สี่ หก เก้า ห้า หกหรือว่าเดี๋ยวยุคนี้สมัยใหม่นะใช้
ครับ นะ
ไลน์ ก็ได้นะครับก็ไลน์ก็
ครับมี add ไลน์ด้วย
แอดแอดมี add ไลน์นะฮะชื่อเอสเอส
อ่าฮะ ครับ
ที Auto ครับ
ครับ เอสที
ง่ายๆ
Auto ง่ายๆเลยครับ
ครับง่ายๆเลยก็สินค้าเรามีพร้อมมีสต็อกพร้อมไม่ใช่ว่าแบบเออต้องรอสองวันสามวันรอเบิกเนี่ยเพราะเราเป็นศูนย์กระจายสินค้าเรามีเก็บสินค้าตั้งแต่รถเก่าจนถึงรถปัจจุบัน
ครับ นี่แหละครับรถของท่านไม่ต้องจอดรออะไรนานๆแล้วถ้าท่านมีเพื่อนเป็นสหสินไทยยนต์ขอบพระคุณเสี่ยโอมากๆครับโอ้โห
ครับขอบคุณครับ
ขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
สุดยอดครับ โอ้โหครับต้องบอกว่าอลังการมากๆกับอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่หายากรถรุ่นเก่าๆยันรถรุ่นปัจจุบันของรถกระบะรถปิกอัพรถหกล้อรถสิบล้อมีหมดเลยครับที่สหสินไทยยนต์ในแบรนด์ของ เอส ที Auto Parts ครับอะไหล่ที่มากกว่า ห้าพัน ชิ้นครับของเสี่ยโอครับสหสินไทยยนต์ครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับต้องขอขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นประกันภัยของคนไทยที่มีประสบการณ์เจ็ดสิบกว่าปีครับนะครับตอนนี้สามบวกสุด work กับสองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณลูกหมากเจ็ตครับลูกหมากของคนไทยที่ส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศตอนนี้มาจำหน่ายอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับมีรับประกันหนึ่งปีหรือ หนึ่งแสน กิโลครับขอขอบคุณนี่แหละครับสหสินไทยยนต์ครับตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์ของ เอส ที Auto Parts ครับที่เป็นอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ที่สวนมะลิซอยหนึ่งแค่นี้เองครับขอขอบคุณช่วงล่างเพชรเดอร์เป็นช่วงล่างมาจากออสเตรเลียครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม นี่ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องที่พี่หมอเลือกใช้ที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันใส่กับรถเบนซ์ทุกคันเป็นน้ำมันเครื่องที่เหมาะสำหรับเมืองร้อนอย่างเมืองไทยนี่ครับนะฮะขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันได้เลยครับอยู่สุขุมวิทร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กฎหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ และท่านที่อยากจะคุยกับพี่หมอสดๆ ก็โทรมาได้เลยครับ ที่ไลฟ์สดทุกวันพุธ สองทุ่ม และก็ทุกวันศุกร์ สองทุ่ม ทาง Facebook Doctor Car และก็ทาง YouTube Doctor Car Channel ท่านจะได้ข้อมูลดีๆ จากประสบการณ์ของช่างคนนี้ไป สามสิบ กว่าปีแน่นอนครับ ติดต่อพี่หมอได้อีกหนึ่งช่องทางครับ ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้าครับ เอาละครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Doctor Car พบกับรายการ Doctor Car ได้ใหม่ ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าท่านจะได้ข้อมูลและได้ประสบการณ์ของช่างคนนี้ครับ ประสบการณ์ สามสิบ กว่าปีเอาไปช่วยเหลือท่านในเรื่องของซ่อมรถยนต์ได้แน่นอน วันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านรถไม่พังราตรีสวัสดิ์ครับ